สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยนะครับเนาะ พร้อมกับน้องหลาครับมื้อนี้ มายืนลูบเคียงงัวให้เก่าแถมมาฝึก ฝึกหยังก็ สวัสดีครับน้องหลา ฝึกหยังก็
ฝึกสมาธิ
ฝึกสมาธิให้งัวบ่ครับ พ่อพันธุ์บ่ครับ คือดากใหญ่แท้
สิได้นิ่ง
โอ้ย ดากมันส่ำโตน้องหลาแหมใหญ่กว่าโตน้องหลา <laughs> โอ้ย ดากบักโรนัลโดเด้อครับเด้อ เคยลงให้เบิ่งอะล่ะครับ
อันนี้ลูก
โรนัลโดไข่ทองคำ ลูก SK520 นะครับเด้อปะทะกับเต็งหนึ่ง บักเต็งหนึ่งลูก SK466 ครับ บักสะดือทองคำกำลังพาสะดือกำลังสิยกครับ พาใส่เลื่อนกำลังสิเซา อันนี้ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่ง การฝึกงัวนะครับเนาะการฝึกสมาธิการโยงงัว เพื่อหยังพี่น้อง เพื่อ เพิ่นสิมีสมาธิครับ เพิ่นสิได้นิ่งจากสิดื้อๆจากสิ บ่ค่อยคุ้นเนาะก็สิได้คุ้นเชื่องครับ ที่สำคัญเป็นการฝึกสมาธิให้เพิ่น ฝึกความเชื่องให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ตัวนี้ ลูกชาย SK466 เต็งหนึ่งนะครับเด้อตัวนี้
ดีว่ะ
ยางหล่อเลยครับนี่ กำลังพาใส่เลื่อนกำลังเศร้า ก่อนอื่นก็ฝากช่องนั้นนะครับด้วยช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับเนาะ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างหลายด้วยครับเด้อ เดี๋ยวผมสิ หางัวงามๆคลิปดีๆให้เบิ่งตลอดไปนะครับเนาะ นี่ครับ เบิ่ง SK46 แล้วก็มาเบิ่ง SK520 นะครับเนาะ พี่โรนัลโดตัวนี้พี่ไส้ บักเต็งหนึ่งครับนี่พี่บักเต็งหนึ่งตัวนี้บักโรนัลโดด้วยครับเด้อ โรนัลโดทายาท SK520 วัย 16 ถึง 17 เดือนนะครับเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใด ที่กำลังมองหาแนมหาพ่อพันธุ์อนาคตสุดยอดเม็ดสีบ่ต้องเว้าถึง เครื่องโบดบ่ต้องเว้าถึงครับโบดแห้ง โบดโบดแดงเข้มๆขนาดทายในห่มเลยพี่น้อง ถ้าทายในแดดนี่บ่ต้องไปเว้าถึงเลยครับ สำหรับวัวพ่อพันธุ์ตัวนี้วัย 16-17 เดือนความสูง 150 ขาดอยู่บ่เกิน 2 เซนนะครับเด้อ บวกลบไม่เกิน 2 เซน ส่วนบักนี่ทายาท SK466 ครับนี่เต็งหนึ่งตัวนี้รอใส่เลื่อนหายเนาะครับเนาะเราก็สิมาเปิดราคากัน <coughs> เอาบักที่มันบ่ได้เป็นใส่เลื่อนนะครับนี่เอ้าท้าวโรนัลโดเด้อครับเด้อโรนัลโด ลักษณะเด่นของเพิ่นคือพี่น้องเบิ่งแข้งขาใหญ่ครับ แข้งขาใหญ่คอใหญ่ไข่หำดำเนาะพี่น้องเนาะเรื่องโบสถ์บ่ต้องเว้าถึงกระบาลกะโหลกใหญ่บ่ครับ
หน้าใหญ่
หน้าใหญ่พี่น้องพี่เบิ่งหูบามันพร้อมนิสัยคุ้นเชื่องนะครับเด้อเบิ่งจากการฝึกของน้องหลาแล้วก็สิพอได้ให้พี่น้องได้ลูบได้คลำได้จับได้บายอยู่เนาะน้องหลาเนาะครับครับครับบัดนี้ ความหนาความย่นพี่น้องผมสิไล่ให้เบิ่งวันนี้ ความหนาความย่นบ่ต้องไปเว้าถึงเลยครับ หลายคักครับ ความเลิกของเพิ่นจากแผ่นหลังมาหาใต้ท้องนี่เลิกคัก แข้งขาใหญ่นอกตรงขาหน้าบัดนี้เบิ่งขวัญเบิ่งพี่น้องวัวหล่อวัวพระเอกขวัญต้องจับงามนะครับเนาะขวัญจับงามนะครับเด้อนี่ห่างจากตะหนอกมาหนึ่งฝ่ามือ
เราวิ่งไป
หลังสุดยอดหลังกว้างหลังใหญ่โอ้เครียดหยังให้แม่ล่ะลูกคือหน้างออยู่นี่ แม่เฮ็ดหยัง
ไกลอ่ะ น้ำมันไกล
แม่เฮ็ดหยังลูกแม่เฮ็ดหยังเบิ่งนายยืดเออแม่เฮ็ดหยังให้บักนายนี่นะครับเด้ออ่ะเฮาก็สิมาเปิดคะแนนเด้อครับเด้อเฮาเคยเปิดให้แล้วล่ะเทื่อหนึ่งเอาคะแนนนะครับเด้อคะแนนบาวโรนัลโดทายาท SK520 เนาะครับเนาะ 95,000 พร้อมจบด้วยครับอีสานส่งฟรี 95,000 พร้อมจบอีสานส่งฟรีงัววัย 16-17 เดือนความสูง 147 ถึง 150อ่ะเอาแบบ4ดีกว่าขาดเคลื่อนบ่เกิน 2-3 เซนเนาะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดอยากมาชมตัวจริงก็มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษในคอกในฟาร์มเฮาก็มีให้เบิ่งหลายตนหลายโตเนาะครับเนาะแก่งงัวสาวงัวแดงงัวทองก็พอได้มีให้พี่น้องได้เบิ่งได้จับได้จองกันเนาะครับเนาะแม่ลูกแดงๆโครงสร้างใหญ่ๆทายาท CY ก็มีให้เห็นครับถอดเมาออกอีกแล้วบ่ลุง <coughs> นี่ ท้าวโรนัลโด โอ้โบดดีแฮงพี่น้องเบิ่ง โบดงัวสิโบดต้องโบดจั่งซี้นะครับคอแข้งคอขาหูเหอ ไข่หำที่สำคัญไข่หำต้องดำเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาเบิ่งท้ายเบิ่งหางพี่น้อง ท้ายใหญ่ท้ายเปิดครับ หางลากพื้นเลยนี่ งัวผู้ที่ต้องดีดีต้องหางลากพื้นหางลากพื้นแบบซี้พี่น้อง ไปแก้ปัญหางัว แม่เฮาตัวใดมันหางเขินหางสั่นเนาะเฮาก็ได้แก้ตัวใดงัวตัวแม่เฮามันสีบ่ดีเฮาก็ใส่พอนี่เข้าไป สีมันก็สิได้ดี การมีพ่อพันธุ์ไว้ในคอกในฟาร์มมันก็สิช่วยให้งัวเฮาจับสัตว์งัวในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ งัวเฮาขึ้นเร็วเป็นสัดชัดเจน ก็เป็นข้อดีของการที่มีงัวผู้ในคอกในฟาร์มเนาะน้องหลาเนาะ มื้อนั้นมันจับสัตว์ไปจักตัวสองตัวบ่
สองตัว
สองตัวขนาดบ่เคย เป็นสัตว์จักเทื่อพ่อบักโรนัลโดเขา เป็นสัตว์เฉยเลย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ เรามีผู้บ่าวไว้ทะเลาะว่าสาวว่าหยังในคอกในฟาร์มนะครับเนาะ ก็ฝากด้วยครับเด้อฝากพี่น้องครับตัวนี้ โรนัลโด95,000อีสานส่งฟรีครับ 0622680039 เบอร์โทรนี่ครับ หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาชมเนาะครับเนาะ FC ทุกคนที่เขามาชม ฝาก บ่ว่าสิเป็น FC ในประเทศ FC ในจังหวัด FC เลาะๆบ้าน FC อยู่ต่างประเทศก็มีหลายเนาะครับเนาะฮ่องกงเกาหลี ญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์มีหลายหม่องหลายบ่อนก็ขอบพระคุณแล้วก็เป็นกำลังแรงใจในการ สู้ทำงานของ ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะชีวิตมันต้องสู้ต่อไป นี่ครับ วันนี้ก็ฝากบักโรนัลโดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยครับเด้อ พอสิได้เป็น พ่อพันธุ์ในคอกในฟาร์มของพี่น้องได้บ่ หรือว่าถ้าบ่ได้ไปไสก็สิเอาไว้ถ้ารับใช้พี่น้องตำบลหนองคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับและละแวกใกล้เคียงเนาะครับเนาะ ก็ไว้ถ้าซ่อมแซมสำหรับตัวใดสมบ่ติดตัวใดสมยากอะให้บักโรนัลโดจัดการให้ครับอีก4 เดือนเจอกัน 3-4 เดือน ท้าวโรนัลโดสิมารับใช้พี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ สิคนทำ สิได้พอได้ปั้นทำตากบ่
คนทำถา คนทำถา
คนทำถากโรนัลโดกับบักเต็งหนึ่งนะครับเด้ออนาคตพ่อพันธุ์ในคอกในฟาร์มของเรา กะพี่น้องนะครับเนาะเอาทบทวนกันอีกครั้งครับ ตัวนี้โรนัลโดนี่เป็นทายาท SK520 นะพี่น้องเด้อวัย 16-17 เดือน แดงเข้มแดงดีแดงเดือดความสูง 147-150 เครื่องโบดโบดหนาใหญ่ๆหูสั้นๆแข้งขาใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเด้อ ขาเป็นเสาไฟฟ้าพี่น้องเด้อตรงเนี้ยแข้งขาใหญ่แฮง ไข่หำดำ ที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นเลย บ้องงัวตัวนี้เป็นตะแทงแม่นแฮงพี่น้อง น่าจะแทงแม่นนะครับบ้องนี้ สำหรับพี่น้องท่านใด อยากได้ไปเป็นพ่อบอก พ่อพันธุ์ในคอกในฟาร์มเนาะครับเนาะ โทรหาเฮาเลยครับเด้อ 0622680039 ครับ หรือสิมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ มาบ่ถืกหรือมาจังใดมาบ่ได้ก็โทรหาเฮาครับ เฮาก็สิส่งพิกัดให้บอกเส้นทางเนาะครับเนาะ <coughs> ช่วงนี้ฝนตกลิ้นก็บ่ได้เอางัวออกคอกเนาะครับพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็ให้กินข้าวโพดบดครับพี่น้องนี่ต้นข้าวโพดบด บักโลนโดข้อดีของเพิ่นอีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อเพิ่นเป็นประเภทงัวปากใหญ่ครับ วัวปากใหญ่ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากได้งัวปากใหญ่ หนาๆลึกๆย่นๆสีดีๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับเด้อ 95,000 อีสานส่งฟรีครับ 0622680039เด้อครับเด้อ มื้อนี้กะ สิขอจากไปเด้อครับเด้อ โดยภาพของบักโรนัลโดกับบักเต็งหนึ่งนี่แหละครับ ความใหญ่แข้งขาใหญ่ สุดยอดอนาคตพ่อพันธุ์เงินแสนเงินล้านอีกหนึ่งตัวเด้อครับเด้อ
มีโครงการใหม่เหรอวะ
รอรอครับรอ ลูกชายหล่อๆ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ
มึงหมอกัน